สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุกผู้จุกคนครับ ครับวันนี้ก็ป้าพ่อแม่พี่น้องมาลงแปลงนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ ซึ่งก็เป็นแปลงนาของเพื่อนบ้านนะครับ แปลงนาแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงนาหวานแห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ หวานแห้ง แล้วก็รอน้ำมานะครับ ช่วงนี้น้ำก็มาเต็มแล้วนะครับนี่ครับ เป็นนาหวานแห้งนะครับ จะมีความเขียวๆจีนะครับนี่ครับ เขียวๆจีอยู่นะครับ มีความงามมากครับพ่อแม่พี่น้องครับหวานแห้ง เหมือนกันนะครับ แต่เรามาสังเกตดูครับ เจ้าของนา จะตัด ใบทิ้งไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ ช่วงก่อนก็หันปืนตัดอยู่นะครับ แต่ตัดเสร็จ ก็ผมก็ลงลงมาดูนะครับป้าพ่อแม่พี่น้องลงมาดูนะครับ นี่เป็นเป็นวันน้าวันแห้งนะครับตอนนั้นน้ำยังบ่มีเลยนะครับ นี่ครับมาดูครับมาดูเข้าเข้าครับนี่ครับ สังเกตดูนะครับ จะตัดทิ้งไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ช่วงก่อนผมก็หันปุ่นมาตัดอยู่นะครับ ตัดแล้วก็เข้าเข้าก็ ปง ยอดออกมาใหม่นะครับก็ได้หน้าต่างงามๆจีนะครับ แล้วเจ้าตัวนาปูนนะครับ เจ้าตัวนาปูนก็วันไล่เรียกกันนะครับแต่ปุ่นบ่ตัด ตัดใบทิ้งตัดปลายทิ้งนะครับเดี๋ยวเราไปพอกันนะครับ แล้วจะสรุปให้พ่อแม่พี่น้องได้ได้ฟังกันแหมรอบได้หู้กันแหมรอบทำคลิปให้พอกันแหมรอบนะครับ ว่าระวังตัดปลายทิ้งตัดใบทิ้ง กับเจ้าปุ่นหน้าปุ่นนะครับบดตัดใบทิ้งเวลาออกรวงมาครับผมจะทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับชมกันนะครับ แต่สังเกตเจ้านี่ครับ จะตัด ปลายทิ้งตัดใบทิ้งนะครับไปหนึ่งรอบแล้ว เข้ากับต้นบ่สูงนะครับแต่ที่ตั้งหน้าปุ่น ที่หัน สูงสูงปุ่นปุ่นบ่ตัดปลายทิ้งนะครับ นี่ครับมาพอครับงามครับเจ้านี่ครับ นี่ครับพอ ต้นเข้านะครับนี่ครับสังเกตนะครับจะมีหอยตัดนี่ครับ หอยตัดแล้วนี่ที่ปงออกมาใหม่นะครับ ปงออกมาใหม่ เข้างามเข้าเขียวดีครับ นะครับเดี๋ยวปลาไม่พอที่ บ่ได้ตัดปลายนะครับ เดี๋ยวตัดปลายทิ้ง ว่าจะมีลักษณะเป็นจะได้พงนะครับ แต่เจ้านี่งามครับผมสังเกตดูนะครับนี่ครับ เข้างามครับ แล้วก็ต้นยังบ่สูงครับเพราะว่ากำลังจะ ปงยอดออกมาใหม่นะครับ ปงใบออกมาใหม่ โดนตัดปลายนะครับนี่ครับนี่ปงออกปงออกมาใหม่นะครับ นี่ครับ นะครับไปดูเจ้าตีบ่ได้ตัดปลายทิ้งครับอ่าเดี๋ยวให้ผมไปพี่น้องสังเกต ด้วยผมนะครับ ว่าต้นข้าวจะมีลักษณะเป็นจะได้พ่องนะครับ ถ้าเปิดออกรวง มานะครับผมจะทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันแหมแหมรอบนึงนะครับ ว่าระหว่าง ตัด ใบทิ้งตัดปลายทิ้งกับ บ่ได้ตัดนะครับเป็นข้าวนาหวานแห้งเหมือนกันนะครับ นี่ครับพอเจ้านี่นะครับ นี่นะคนละเจ้าแล้วนะครับ นี่พอสังเกตเก้าเข้าครับ แล้วขวามือจะมีความต่ำ ซ้ายมือนี่จะสูงนะครับ แปลงนี่บริตัดปลายทิ้งนะครับ นะครับต้นเข้าก็จะสูงเจ้ครับ เดินพอครับ ก็จะมี ลักษณะเป็นออกใบสีเหลืองๆน้อยหนึ่งนะครับ จะบอกเขียวเข้มนะครับ จะเหลืองๆ ก็จะมี สูงเป็นตีต่ำเป็นตีจี้นะครับ เป็นนาวานเหมือนกันนะครับวานแห้งเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นาเจ้านี่ก็อยู่สองเจ้านี่ก็อยู่ติดกันครับ แปลงนาก็อยู่ติดกัน แต่ผมมาสังเกต ดูนะครับ เพราะว่าก็อยู่ติดนาของผมนะครับผมมาสังเกตดูว่า ระหว่างตัดปลายทิ้งกับบ่ตัดปลายนะครับบ่ตัดใบทิ้งนะครับ ที่บ่ตัดใบนี่ก็จะสูงกว่านะครับสูงกว่าที่ตัดใบตัดปลายทิ้ง นะครับสูงเป็นตี้ต่ำเป็นตี้สูงเป็นตี้ต่ำเป็นตี้นะครับ แล้วก็สังเกตก็จะมีหญ้าขึ้นนะครับ สังเกตจะมีหญ้าขึ้น หญ้าขึ้นเป็นย่อมเป็นย่อมนะครับนี่ครับ หญ้าขึ้นเป็นย่อมเป็นย่อมเป็นย่อมจี้นะครับ หน้าปุ่นกับเจ้าเดียวกันนะครับที่ไม่ได้ตัด ใบทิ้งปลายทิ้งนะครับ เขาก็จะ มีต่ำนะครับ มีต่ำมีสูงสังเกตว่าครับ จะมีต่ำมีสูงเป็นตีเป็นตีนะครับ เดินพอตรงหน้าปุ่นครับ นี่ครับพอตรงหน้าไปก็ สูงเป็นตีต่ำเป็นตีนะครับ แต่ต้นเขานี่ก็จะออกเหลืองๆนะครับจะบอ จะบอเขียว จะบอเขียวเข้มนะครับ นี่ครับต้นเขาก็จะ ต่ำเป็นตี สูงเป็นตีนี่ครับแต่สำคัญครับหญ้าขึ้นนะครับ เจ้านี่ไม่ยอมตัดปลายทิ้งเลยครับ ข้อดีของการตัดใบทิ้งปลายทิ้งนะครับ เป็นการกำจัดหญ้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปพอครับ ตั้งหน้าปุ่นนะครับเจ้าตีตัดปลายทิ้งนะครับ บ่มี สังเกตจะบ่มีหญ้าเลยนะครับ เพราะว่าตอน ตอนหน้าม้านะครับเพิ่นก็ตัด ใบทิ้งปลายทิ้งเลยนะครับ เจ้านี่ดูดูหญ้าครับนี่ หญ้าขึ้นที่ก็บ่ค่อยดีตัวใดนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ยอมตัด ใบทิ้งปลายทิ้งนะครับ เป็นข้าวนาหวานแห้งเหมือนเดียวกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ หวานแห้งแล้วรอน้ำมา เพิ่นก็จะหว่านในช่วง ต้นเดือนกรกฎานะครับ นาสองสองเจ้านี่นะครับ นี่ครับมาสังเกตพอ นี่ครับผมมีหญ้าเลยนะครับ เข้าเข้าก็จะเขียวนะครับ หญ้ามีน้อยมากครับ ที่ตัดใบทิ้งไปทิ้งนะครับนี่ครับ ฝีมือในการวานก็เหมาะครับโอเคครับ ถือว่า ยอดเยี่ยมมากครับ นะครับต้นหญ้าบ่มีเลยนะครับ เป็นข้าวนาหวานแห้งแล้วก็ตัดปลายทิ้งตัดใบทิ้งนี่ครับ โอ้งามมากครับผมแม่พี่น้องครับ นี่ครับหญ้าก็จะจะบ่ค่อยมีครับ แตกต่างกับเจ้าตะกี้นะครับเจ้าตะกี้นี่หญ้านักครับ เพราะว่าบ่ได้ตัด ใบทิ้งปลายทิ้งนะครับ นี่ครับ ถ้าสองเจ้านี่นะครับถ้าเป็นเข้าเป็นออกรวงครับ พ่อแม่พี่น้องก็คอยติดตามนะครับผมจะมาทำคลิป เปรียบเทียบรวงเข้า ที่ตัด ปลายทิ้งยอดทิ้งกับที่เข้าที่บริตัด ปลายทิ้งยอดทิ้งนะครับ ผมถามเจ้าผลแล้วนะครับ เป็นเข้ากอขอหกถึงกูนะครับตั้งหน้าปุ่นที่หันเป็นคันปุ่นบดตัดใบนะครับ ผมจะมาเปรียบเทียบให้พ่อแม่พี่น้องได้ได้พอกันเห็นรอบนะครับ ว่ายังไหนจะมีรวงนักยังไหนจะมีรวงน้อย แต่ที่เปรียบเทียบกันนี่นะครับ แปลงนี้บ่มีบ่มีหญ้าเลยนะครับ ที่บ่ได้ตัดใบปุ่นหญ้าขึ้นเป็นยอมเป็นยอมเป็นยอมครับเข้าก็ เข้าก็สูงบ่เปียงกันนะครับ มีสูงมีต่ำนะครับแต่นี่เขา กำลังจะงามครับ เขามีความสูงเท่ากันหมดเลยนะครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ที่ป้าพ่อแม่พี่น้องมาลงแปลงนาดูนาลูกก้า เป็นนาหวานแห้งรอน้ำมานะครับตอนนี้น้ำมาแล้วจีแล้วครับ ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับจะได้ก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมอยู่นะครับพบกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ